Fast Auto Show Thailand at EV Expo 2023 งานจำหน่ายรถยนต์ใหม่ป้ายแดง รถยนต์ใช้แล้วคุณภาพดีมีรับประกัน รถยนต์ไฟฟ้าและเทคโนโลยีด้านยานยนต์แบบครบวงจร 5-9 กรกฎาคมนี้ที่ไบเทคบางนาเข้าชมฟรี เล่าให้ฟังหลังขับสัปดาห์นี้เรามาพูดคุยกันถึงเจ้ารถยนต์ไฟฟ้าแท้ๆ 100% คันนี้ครับ MG ES ติดตามมาชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รถที่ผมขับอยู่นี้เป็นรถยนต์ MG ES แน่นอนครับเมื่อเป็นรหัสรุ่นว่า ES นั้นก็ต้องหมายถึงความเป็นรถไฟฟ้าแท้ๆ 100% เป็นรถประกอบสำเร็จรูปจากประเทศจีน นำเข้ามาจำหน่ายในบ้านเราที่เรียกกันว่าเป็นรถแบบ CBU เป็นรถแบบ ตรวจการท้ายตัด ถ้าเป็นสมัยนี้ก็คงต้องเรียกว่าเป็น5ประตูมั้งแต่สมัยผมไม่มีเรียกว่าเป็นรถแบบรูปทรงตรวจการท้ายตัด เป็นรถแบบ4ประตูท้ายตัดนะครับเป็นรถที่ มีรูปทรงอยู่ในยุคนี้ยุคที่กำลังได้รับความนิยมคือหมายความว่าสามารถ ใช้พื้นที่ อย่างได้ประโยชน์มากขึ้นแล้วก็ปรับแต่งอะไรได้เยอะแยะปรับเบาะได้อะไรได้เดี๋ยวค่อยว่ากัน MG ES คันนี้เนี่ย เป็นรถที่ขับเคลื่อนโดยไฟฟ้าผ่านมอเตอร์แบบ Permanent Synchronous นะครับในเรื่องของแบตเตอรี่ก็มีการปรับกันใหม่เยอะแยะนะครับก็เป็นเรื่องของแบตเตอรี่แบบ LFP นะครับเป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนขนาด51 กิโลวัตต์ชั่วโมงระบายความร้อนด้วยของเหลวคือเป็น Liquid Cooling นะครับ ให้พละกำลัง 177 แรงม้าแล้วก็แรงบิด 280 นิวตันเมตรสมุดคู่มือบอกจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยใช้เวลา 8.5 วินาทีเท่านั้นเองนะครับรถคันนี้เนี่ยถ้าชาร์จเต็มๆแล้วก็วัดกันด้วยระบบของ NEDC นะครับ ชาร์จเต็มๆก็จะวิ่งได้ 412 กิโลเมตร ถ้าชาร์จในระบบกระแสสลับหรือว่า AC สูงสุด 11 กิโลวัตต์ ก็จะใช้เวลา 5 ชั่วโมงครับ จากแบตไม่มีเลย จนถึงเต็ม 100% นะครับ ใช้เวลา 5 ชั่วโมง แต่ถ้าเป็น DC Fast Charging นะครับ แบบกระแสตรงชาร์จเร็ว รับได้สูงสุด 87 กิโลวัตต์ จากแบตเตอรี่หมดเลยจนถึง 80% เนี่ยใช้เวลาแค่ 40 นาทีเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ยังสามารถดึงไฟจากรถออกไปใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือว่าพูดง่ายๆใช้ที่บ้านได้เขาเรียก V2L นะครับ ก็คือ from vehicle to load นะครับ ก็ดึงออกไปใช้ได้ 2,200 วัตต์ ถ่ายทอดกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ Single Speed ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ สัดส่วนของตัวรถก็ยาวทั้งคัน 4,600 มิลลิเมตร กว้าง 1,818 มิลลิเมตร ส่วนสูง 1,543 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อวัดจากดุมล้อหน้าถึงดุมล้อหลังเนี่ย 2,665 มิลลิเมตร ระบบพวงมาลัยนี่เป็น Rack and Pinion ครับ เป็น Rack and Pinion แล้วก็ Power ช่วยผ่อนแรงด้วยไฟฟ้าก็คือเป็น EPS Electric Power Steering ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ ยางเป็นขนาด 215 ซีรีส์50 ขอบ 17 นิ้ว ช่วงล่างด้านหน้าเป็นอิสระ MacPherson Strut พร้อมด้วยเหล็กกันโคลง แล้วก็ช่วงล่างด้านหลังเป็น Torsion Beam ครับ ไม่ต้องมากังวลเกี่ยวกับเรื่องความทนทานหรือว่าเรื่องของการดูแลรักษา Torsion Beam นี่สบายมากนะครับ ตรงหน้าปัดนี่นะครับ มาตรวัดนี่ก็เป็นดิจิตอลเป็นจอขนาด 7 นิ้ว คอนโซลกลางนี่เขาบอกว่าเป็นแบบ Double Layer คือเป็นแบบ 2 ชั้น ช่องแอร์ 4 ช่องมาตรฐาน จอตรงกลางที่เป็นจอความบันเทิงอันนี้เนี่ยเป็นขนาด 10.25 นิ้ว แล้วก็มีลำโพงสำหรับฟังเพลง 6 ตัวด้วยกัน เบาะนั่งเป็นหนังสีดำสลับผ้ายีนส์นะครับ เป็น Denim Texture Design ออกแนวเก๋ไก๋กิ๊บเก๋วัยรุ่นหน่อย ก็คงผสมผสานกัน ตัว ES นี่มีถุงลมนิรภัย 6 ลูกด้วยกัน แล้วก็จุดยึดของเบาะนั่งเด็กก็เป็นแบบ ISOFIX นะครับ ISOFIX ระบบความปลอดภัยอื่นๆ ครบครับ ไม่ว่าจะเป็น traction ป้องกันการลื่นถลายระบบ Hill Start Assist นะครับ ก็ ป้องกันรถไหลขณะอยู่ในทางชะเง้อขึ้น ระบบเบรกต่างๆ ABS EBD ระบบ Autonomous Emergency Braking ระบบควบคุมความเร็วเดินทางคงที่แบบก้าวหน้า หรือว่า Adaptive Cruise Control มีเยอะแยะทีเดียวครับ ในตัวรถที่เขาใส่เข้ามาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ ระบบเตือนเมื่อเปลี่ยนเลน Lane Change Warning นะครับ ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติต่างๆ นานา ระบบช่วยพวกนี้มีเยอะแยะมากนะครับ เกียร์ จะเรียกว่าคันเกียร์ไม่ได้แล้วต้องเรียกว่าสวิตช์เกียร์ เพราะเป็นปุ่มหมุนเอาเฉยๆ อยู่ตรงแผงคอนโซลกลางนี่ นะครับ แล้วก็มีปุ่มให้เลือก Kinetic Energy Reverse นะฮะหรือว่าที่เรียกกันว่าเคอร์นะครับ อยากให้มันชาร์จไฟกลับมาในขณะวิ่งที่เราถอนคันเร่งปุ๊บมันปืดออกมาอย่างเงี้ยก็ปรับระดับได้ ด้านหลังเบาะนั่งสบายครับ นั่ง3คนสบายพื้นที่ขาเยอะพื้นที่ บนศีรษะใช้ได้ นะครับ แล้วก็ปรับพับได้ 60-40 เลือกเอาตามวัตถุประสงค์การใช้งาน ก็เป็นรถที่ขับในเมืองคล่องตัวดีครับ มีกล้อง 360 องศาเวลาที่จะเข้าจอด เวลาจะออกรถช่วยได้ง่าย น้ำหนักพวงมาลัยดีนะครับ เบาะนั่ง คนขับนี่ก็ปรับด้วยไฟฟ้าให้เข้ากับ รูปแบบการขับขี่ให้เข้ากับรูปร่างลักษณะของเรา ปรับง่าย ขับในเมืองคล่องตัวครับทางไกลก็ดีครับ น้ำหนักพวงมาลัยใช้ได้ ไม่เบาเกินไป นะครับ เป็นน้ำหนักพวงมาลัยที่กำลังดี อยากจะหนักกว่านี้อีกก็เปลี่ยนยางหน้ากว้างหน่อยแค่นั้นเอง แต่อย่างว่าล่ะครับใช้รถไฟฟ้าทั้งที ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องการจะไปปรับแต่งอะไรมาก คือในแนวคิดของผมนะครับ บางท่านอาจจะคิดไม่เหมือนผมไม่เป็นไร คือผมคิดว่าใช้รถไฟฟ้าเนี่ยหมายความว่าเรากำลัง จะมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายคือความประหยัด เพราะฉะนั้นถ้าอยากประหยัดไม่ต้องไปแต่งเน้นสมรรถนะอะไรมากมายนัก ความเร็วสูงสุดเท่าที่สมุดคู่มือเขาบอกนะครับ 185 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าผมจำไม่ผิดนะ เหลือเฟือไฟครับ 180 จริงๆ ความเร็วสูงสุด 110 120 เกิน 120 ก็ถูกตำรวจถ่ายรูปส่งมาแล้ว <laughs> นะครับตีซะว่าเผื่อเหลือเผื่อขาดเอาไว้เวลาเร่งแซงนิดหน่อย 180 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ความเร็วสูงสุดระดับนี้ก็สบายๆเดินทาง ง่ายนะครับพื้นที่ใช้สอยเยอะอย่างที่ผมบอกครับเป็นรถขับง่ายๆ แล้วก็ประหยัดเรื่องของค่าน้ำมันเชื้อเพลิงลองดูครับ ใครที่ต้องการรถเอาไว้ใช้งาน วิ่ง ในเมืองเป็นหลักเอาไว้ทำงานนะครับ แม้ว่าจะวิ่งออกเดินทางบ้างอย่างที่บอกครับแบตเตอรี่สเปคเขาเนี่ย400 กว่ากิโลเมตรต่อการชาร์จ1ครั้งกลับเข้าบ้านชาร์จครั้งหนึ่ง5ชั่วโมงนี่สบายๆคืนหนึ่งตื่นมาแบตเตอรี่เต็มละ ก็ ผมว่าน่าจะมีรถลองขับนะไปลองขับดูชอบหรือไม่ชอบตัดสินใจเอาเองได้เลยครับ MG ES รถยนต์ไฟฟ้าแท้ๆ 100% นะครับ คันนี้สนนราคาค่าตัวหลังจากได้ส่วนลดภาษีอะไรแล้วก็ 959,000 บาทครับ เป็นรถประกอบสำเร็จรูปจากประเทศจีนทั้งคันครับเขารับประกันตัวรถ 4 ปีหรือว่า 120,000 กิโลเมตร ส่วนแบตเตอรี่นั้นรับประกัน 8 ปีหรือว่า 180,000 กิโลเมตร อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน พูดถึง MG ES ส่วนนี้หลายท่านอาจจะมองว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปจากตัว EP ไม่น้อยทีเดียวนะครับ เห็นได้ชัดก็จะเห็นเรื่องของไฟหน้า เรื่องของแผงกันชนหน้านะครับ หลายอย่างเปลี่ยนแปลงไป แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงแล้วเรามองไม่เห็นจริงๆ ก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ครับนะครับ เรื่องของขนาดของแบตเตอรี่ เรื่องของมอเตอร์ เรื่องของสมรรถนะเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ แล้วก็ระบบเรื่องของความปลอดภัย เรื่องการอำนวยความสะดวกสบายต่างๆเนี่ย เพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ารถแบบนี้จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับใครที่กลัวว่าต่อไปค่าน้ำมันเชื้อเพลิงมันจะแพงหรือไม่แพงก็มองหารถไฟฟ้าใช้ ผมว่ารถที่ เหมาะกับการเริ่มต้น ผมเรียกอย่างนี้แล้วกัน เหมาะกับการเริ่มต้นใช้รถไฟฟ้าคือต้องเป็นรถที่อุปกรณ์ที่ใส่เข้ามานั้นเนี่ย ช่วยเรื่องการขับขี่ อำนวยความสะดวกสบายบ้าง แต่อุปกรณ์ที่เสริมแต่งเรื่องความบันเทิงอะไรไม่ต้องเยอะนัก เอาที่ใช้ในการขับขี่ล้วนๆอย่างเงี้ย มันจะทำให้ได้ประโยชน์ และก็ต้นทุนของคนซื้อเนี่ยไม่ต้องบวกมากขึ้น เพราะฉะนั้น MG ES ตัวนี้ผมว่ามันตอบโจทย์ ลองดูครับสำหรับใครที่มองหารถไฟฟ้านะครับ โดยเฉพาะยิ่งคนที่เริ่มต้นเนี่ยผมแนะนำเลยครับ ลองดูครับ แล้วลองเปรียบเทียบตัวโน้นตัวนี้ดู เลือกรถนะครับ มันมี 2 อย่าง 1. เลือกอุปกรณ์ เลือก option เลือก feature ในรถ 2. เลือกที่ตัวรถเลือกสมรรถนะ เลือกทางไหนก็ได้ขึ้นอยู่กับคุณครับ